เอาสวัสดีครับสวัสดีวันนี้ระหว่างสีแดงและสีชมพูว่าเป็นฟุตบอลหญิงนะครับ
ความเคารพ
แต่ละคนนะครับไม่ได้กินข้าวมานะครับ
บอมอย่างเงี้ย
นี่ครับหน้าตาสีชมพูครับ
สีชมพูเล่นบอลก่อน
มีแต่ฟันนะครับไม่เห็นหน้านะครับ อันนี้ผู้การทีมสีแดงนะครับลุ้นข้างสนามโอ้โห เต็มที่นะครับ อันนี้โค้ชครับโค้ชสีแดงครับ โค้ชสีแดงติวเข้มครับติวเข้มวันนี้ต้องชนะครับผม
เข้าใจไหม
นี่ครับสีแดงครับทีมสีแดง
บอล
อาจจะเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับผมครึ่งละ10 นาทีครับผู้หญิง ไปแล้ว รอครับโอ้ยวิ่งตามฟุตบอลครับไปแล้วโอ้โหไปแล้วไปแล้ว เป็นยังไงไปดูครับไปดูครับไปโอ้โหยิงอย่างกับ ทีมฟุตบอล7-4ครับผม นี่ครับโอ้โหไม่แพ้กันครับวิ่ง อย่างก็วิ่งครบกบครับวิ่งได้ตามครับ สีแดงฟุตบอลมาแล้ว สีชมพูใส่โอ้โห เตะแข่งอย่างผู้ชายเลยครับ ไปแล้วสีชมพูปะทะกันแล้ว สีแดงทำไง สีแดงเลี้ยงบอล แดงเลี้ยงบอลไปแล้วไปแล้วไปแล้วเจอสีชมพูสกัด นี่นะครับไปแล้ววิ่งตามฟุตบอลแย่งกันเองครับ ไม่ต้องแย่งทีมเดียวกันนะครับนี่ครับตัวน้อยสกัดสีชมพูเอาครับไปครับสีแดงสกัด สีแดงชมพูสีแดงชมพูเข้าไปเข้าเข้าไปเข้าอุ้ยเกือบเข้าแล้วครับอุ้ยตามบอลตามบอลสีชมพูยิงสีชมพูยิงเกือบครับสีชมพูยิงไหมยิงไหม แย่งอีกแย่งอีก ไปดูดูสีแดงสกัดออกมาสีแดงสกัดออกมาได้ครับหน้าประตูโหบาดเสียวครับทำให้โค้ชใจสลาย โอ้ยพ่อสีแม่สีใจไม่ได้อยู่นิ่งแล้วไปแล้วไปแล้วเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเตะพลาดอ้าวแย่งกันเองอีกโอ้โหเตะออกไปครับผม สีแดงเตะออกหน้าประตูครับ นี่ครับนี่ครับ เอาเตะอัดกันเองครับสีชมพูทำไงสีแดงแย่งสีชมพูเลี้ยงสีชมพูหลบหลีก ไปแล้วครับไปแล้วโอ้โห ไปทำไงครับ ลุมกันอยู่ครับไปครับพลาดครับยิงครับโอ้ยเกือบแล้วครับโอ้โหเตะพลาดครับเตะวืดไปเลยสีชมพู ไปแล้วครับสีชมพูลุยอย่างเดียวครับบุกสนามครับ ครับสนามบุกแล้วสีชมพู มีกี่คนหมาทั้งหมดเลยครับ ตอนนี้ไปแล้วสีชมพูแย่งกันเอง แย่งกันเองอีก <laughs> เอา ไม่รู้ใครเป็นใครขอดูฟุตบอลก่อนละ นี่ครับโอ้โห ไม่รู้ว่าบอลอยู่ไหนเตะอย่างเดียว สีชมพูทุ่มมาครับ ยิงครับ ไม่เข้าไม่ได้เตะออกมาเคลียร์ออกมา ออกมาแล้วออกมาแล้วทำไงทำไง สีแดง หลบไม่หลบสีชมพูไปแล้ว อ้าวเตะออกครับผม ตอนนี้สีชมพูเตะมุมครับ เริ่มเมื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว สีชมพูครับ <laughs> ไม่ฟังกรรมการแล้วครับ <laughs> ไม่ฟังกรรมการแล้วครับเตะอย่างเดียว เอาสีชมพูเตะมุมครับ เตะบอกมาโอ้โห skill กันเตะดีมาก สีชมพูครับเลี้ยงบอลคุณเลี้ยงบอลไปครึ่งสนามแล้วไปแล้ว ตอนนี้กองอยู่ <laughs> ฝั่งทางสีชมพูครับสีแดงงัดบอลลงมา ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วโอ้ยไปแล้ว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 ไปอยู่ฝั่งสีแดงแล้วครับ โอ้โหรวมกันอย่างคุบกบครับ ลูกบอลไปไหนวิ่งตามไปทางนั้นครับ ตอนนี้ ไม่มีใครจะทำประตูได้เลยมาแล้วมาแล้ววิ่งไปแล้วไปแล้วเอาแล้วโอ้โหสกัดล้มไปแล้วครับผม ฟาวล์นะครับโดยสีชมพูทำฟาวล์
ชมพูถอย ชมพูถอยเร็ววิ่งวิ่งถอยไปบ้างเดี๋ยวแดงได้เตะ
ระวัง ตอนนี้ครับ อันนี้ก็โค้ชสีแดงครับเต็มที่ครับ มาดูครับลูกฟรีคิกของสีแดงครับผม พ่อสีต่อแม่สีก็ลุ้นเตะขึ้นไปแล้วเป็นไงไม่ได้ครับ ยิงไม่ยิงเข้าไม่เข้าดูหน้าประตูกุ๊กคิกหน้าประตู เข้าประตูจับโอ้โหจับไว้ได้ครับผม โอเค
ถอยถอยถอยหน่อยเดียว
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องด้วยนะครับผม